ืนนี้ห้ากัน่ไมเลือดแป้งเนาะมาอบเามีงูเนาะวันนี้ห้าใไหเลือดแป้งเนาะือนี้เนาะติดตามรับโลเป็ดกัดิไงทางไงว่าเลือกวกระทีเห็น่เลยไได้วีเห็ดเลยเอาเอาเหลือเนาะพีการเอาเลือน่ได้เอา ติดตามตอนต่อไปจักเน่เอยเอาเหอเป็น่เบเนาะเตามตอนต่อไปนเลเป็นเรียบร้อยเนาะเนาะเาเลือ ปดีพองามนะฮนะเปดเนาะสอดีพองามเด้ดอบ่หน่อยมาไล่มาย<อ>งายยงไปห,หาหกเด้อเราไม่เฮามาลกคนเป็ดเนาะทำการลกคนบนันเอาเลือดแล้วเขาก็มาลกคนที่หน่อยเศ็ดแซ่บๆบนะมือนี่ยสูที่สูน้องกินย,ยังเสียรใหญ่จะดีเพื่อนตบรางวัลให้มือนี่ยลาย กาบกนไปทีเรียบร้อยแล้วนาะพี่น้องมันมาเนี่งกลองในตีวะมันมาเผามาเนี่ยมาล่นลนคนมันออกห้มันหอมให้มันนะงกัเผาเนาะพี่น้องนาะนนี้รกวนเรองำารเผาโอเดกูชิชให้ถ่ายให่งใได้เจนะไ้ การเผาพี่น้องเอ้ยหากินแล้วนะแสบมันฮะุบนะนั่ที่ทีอาสุสีางมันเลยนะแีอาซ้อมันเลยแบบตะวันเก่าล้วคนเราทำการเผามันหอมมันเหนือให้เมันอันนีตึ่งเต็งตึงเาคนบัวคนนี้มั ตามต้นต่อไปนะพี่น้งเนาะเอาข้าก่อนเดี๋ยวมสีเฮือโผล่ตามตอนเหตดอีกพี่น้องโอ้แนแก่หองมีเนาะมีดอก้าวเ่แนแก่ขามาแล้วพี่น้องดึงออกมาพ่อพ่อพ่อาน้ำมันจะัขอาน้ำมันขาดเล่างพนวานะนเปิดตอนอนโะไร เรานอาสี่สิบีวงเคาตีไม่ว้าเลยคนแสบมีเวลาไหมเขามานตของไขงับม,ขมางเกงข้าวลว่ไปกินอ่าอัยังอ,อ,อ๋อมีเปิดแผ่ดได้วะขางอ่ะไไหม นี่กองเงสซาปีกจะโบงนึงเนาะอาะยังน่อยเดี๋ยววเอาไปนี้เาทำการขั่วเนาะชำละชินชวนชำละชินชวนที่มาเห็นแดดแป้งก่อนซีมือวพังเทพเนาะซิมือแซบดีแล้ว

เอาออกเอาสีนออกก่อนไ่เป็นธนายนะก็ขนมนี่ไรผมได้เป็นลุงหัวนากันแน่นเลยนี่เปลี่ยนกันและวหนากระแน่ของยาก็มันเป็นอันนี้ขนมอยได้ไหมขนมอยขนมขนมอยเด้อนี่เด้อเล้อนี่นี่ต่อต่อไปนี่ต่อต่อไปต่อต่อไปต่อต่อไปเปรี่ยวปะน้ำจ้ำเขี่ยวปะเขี่ยวมีปะอยู่ไหนเอาเขี่ยวไหมนะที เม็มากกะไรสิส,สรีดมัน,นมก็ได้แงเจ้าก็ให้ไปใช้กุฏิหลังจะไปมันหิออน่หลัง,งออลอตัวผมหลังลา,ลานเสียบพกันนะตอนทียบต่ตอไป เอาซอยแล้วเอาซอยแล้วนะตั้งตั้งัวให้คว้านสุกจังวะเอาแบบใส่ปิดไปก่อนบอกดีๆเต้วิธีเออจะนายจังบอกจะนายวิธีมันอีกพอ้าแล้วกูแล้วปิดไปก่อนปิดไปก่อน ซอยผม Blog, ยยม so ีอย <c oughs> <c oughs> <c oughs> uh ู่เซฟเจมเนาะเรื่องซอยมึงเซฟเจมเลยซอยได้คุมถุกพ้นเจได้ซยเงินบาทนึ่ง่้ยเนอเจ้ารับเอามาเบิ <c ough> <c oughs> <c oughs> uh ่งข้างในนาะบั้เนะขางในก็มีนะเซฟหนึงเนาะเซฟเจย์าย่างนอยางบู แบรีดประำจังหน่อยดี่แดดเนาะผิวอมข้อในผ้าไบ้านเฮอเป็นน้ำมันแห้งอ่อี่เค็ตปอดแตงนมงเค็ปอดแตจปมังหมดแลเริ่มยแล้วอะไรเวลาสิได้กินแล้วนี่ยชาอยู่หนาันเดี๋งวองดิถ้าต้องาเปียกชาห้อย บ่งคิดเานะบ่งสูตรนะีสูตร้าไ้บริออองานสูตรนี้ไม่ซ้ำใครเพราะว่าจำสูตรไม่ได้เดเทืยรกะบุซ้กันเนาะว่าสูตรคิดไม่ไปตลอดแล้วสูตรเดิม จำสูตรไม่ได้แสบจ้ะแสบผู้นี้ผมมีแล้วมเจอกับเซฟดีสามมือแสบด้แล้วแล้วมันนี่ทำการด้วสิบสมเลือแล้วเนาะกำลังทีการส้มคล้องสิบหวยเลยดีหมดนั่นเลยเบังมุดเจ้าอ er uh, ี Grazie. วันนี้ก็เป็นอันเซ็เรียบร้อยนนเนาะ <c oughs> นนนะมีแต่ปาลอให้มันกาล่าลอมันกาวจังว่าจาังรับนะประทานได้ลอมันกาวจะชิดมาที่เนาะนับเลยนับเลยหนึ่งสามครบแล้วต้มอยู่นี่ินี่ลมเป็ดเด้นี่มหัวบอกว่กา ไ่ได้จะดกินนอะไรติดตามอะไรตามนติดตามตอนกินเนาะติดตามเบงว่ามันสิกัามาหรือบ่กกาอีกสอนาทีประมาณเนอะไรตัห้าต่งแต่เห็ดเ็นนาีหยอกมนอากาศไปทีเรียบร้อยมากบนนี้เหู้ายก็ทากิน กามไปทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณหนึ่งนาทีเนาะบ่ชอดสองนาทีเสร็จถูกกลับเลยเนาะคือว่าทะลุเป่ามือนี่ได้แล้วบวชบ้างสิลองสุดในบ่มีบวงเลยเอ้บวชบวชบ้างเอามาทดลองบ้างเอาไะไงใส่กะปิชึมาบังกะปิกะปิได้อยู่เนาะการเป็นการเนาะเหลือแป้งเน่า

hand the net money ไม่าบมไม<ห> <Okay. S 2> ่ได้ลหอยไลแกข้าวโดยล้วงข้าวแฉบๆกไม่น้องได้เสนอได้อเนียกเจียวได้มาแบงก็ไม่เคิได้ว สนๆเนะองเขาดูอ้เป็นมือกล่องนะคะทีอากบกินนะมือก่อง เอาบวกต่อเลเยงได้รอ่ตให้บกินดี่เอามากินไรกวัแสบนะเบื่อเลย ปั่นข้าวีดิบหน่อยมือน,นหนึง,งเทอจ๊ก <c oughs> ค,คำตาสวนะดจ่าม่านนะบกจาเฮเียกมือเดียวด้กิน เสมอ,อยังไม่กินที่จะปีกกปีกอับ่กระปิบว่ลองกินกินเด้อคือขบนม่พข้าว ออนนขาดแนวป่าขอ,ข,อของเขาแบ่งท้ยดีนะขู่แบีนี้สองเซนลน์ไมโน่นี่ กะะินหลวกมีงอหน่อยเลย่ออะไร่ออะไรงอเลยมะกรงเห็ดมืนอนั่นยางนีด ตอนนี้เอายินเดือดเดือดไก่เนาะแป้งไก่ไก่เป็ดแป้งเดือด้อผัดคอไฟด้วย 听不懂。 น้องปลาโบติงเลยเนาะยางน้ำมกินไปน้าแบเลนาพาวัวโวนาเป็นมือยางดี่งานะอ่อกกย่างทุกอีมเราียางชุกี่ดหมดเลยยิ่อีมใ่ไปได้น้อยด่อกยาจังลยคือาเลอแตกหอดูอพาเอย่งเอาเลยนาิเาเนาะ เงี้ยเอาเนี่จะอยเจอบรรยากาศฝากติดตามไม่ได้อพี่น้องเาเราเจอบ้านหน่าสองยังเกาะสองยังสองยังสองเจ้าเน่ยสองเจ้าหแล้วหมดเล็ดแล้วสองเบาเต้าเน้อบนแหลกโซเชียเด้อฝากติดตามมาเนี่ยน้อเอาสิมีคลิปดีให้ทานผู้ฟังทานผู้ชมเนี่ยฟังตลอดเพราะเพียงทานทับสกัยเลยทั่วหรูหเฮา เี่าเสียดคลิปลงเรเ่ยือนะฝากกติดตามไปเรอพี่น้องครับติดตามได้เงินได้ไว้ครับว่าฝ่มีการสือเป็ดมาอีกมีเงินสเป็ดด้นเทอยรเดียกพอป็นตอดกินนะพี่น้องนะ